สวัสดีค่ะ วันนี้สาพามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะนี่เลย ก๋วยเตี๋ยว ใช้แบบผงอะค่ะแล้วก็ต้มไปเลยเนาะ นี่มันน่าอร่อยมาก แล้วมันอร่อยจริงๆนะคะ วันนี้ อากาศ หนาวๆค่ะ มันครึ้ม ฝนตกเมื่อคืนฝนตกแรงมาก เมื่อเช้าติดรถแฟน ไปซื้อหมู มา บ้านสาห่างจาก ร้านเอเชียนะคะ ขับรถใน5 นาที ประมาณ5 นาทีเนาะแต่ถ้า สักขี่สกูตเตอร์ไปก็ประมาณ 15 นาที ถ้าเดิน20ถึง30 นาที บางทีสาก็เดินไปครับออกกำลังกายเนาะ เขาก็จะมีร้าน เอเชียซึ่งมีทุกทุกอย่าง ที่ จะต้องการ หมายถึงเครื่องปรุงอะค่ะ มีทุกทุกอย่างเลยสะดวก แต่เป็นร้านของเวียดนามค่ะ ของคนเวียดนาม อร่อย <laughs> ผักบุ้ง ถั่วงอก วันนี้ซื้อเข้ามาค่ะ ปกติสาก็จะปลูกเองเนาะ ผักบุ้งค่ะ วันนี้สาตั้งใจไปซื้อมาเพื่อที่จะเอาเขามาปลูกในกระถางค่ะ ลืมซื้อเห็ด อยากกินหมูจุ่ม ลืมแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยไป พรุ่งนี้ค่อยไปใหม่ ตรงที่สาอยู่อะค่ะ เป็นคนเอเชียอยู่เยอะมาก เยอะมากๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นเวียดนามนะคะ แล้วก็คนไทยเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะ บางครั้งสาก็ไม่ได้คิดว่า อยู่ตรงเนี้ย อยู่ Brisbane เนี่ย สาอยู่เมืองนอก สาคิดว่าสาอยู่เมืองไทยเนาะ เยอะ เยอะมากจริงๆ ไม่เหงานะคะ ที่นี่ก็คือเยอะ มีวัดวาอารามเนาะ ปีใหม่นี้สาว่าจะไปวัด แต่ไม่ค่อยได้ไปวัดกับเขาหรอกค่ะ เพราะว่าขับรถไปวัดไทยเนี่ยค่อนข้างไกล แล้วสาขับรถไม่เป็น ต้องรอสามีเนาะ ก็จะไปช่วงสงกรานต์บ้าง ปีใหม่บ้างเนาะ ไปหาของกิน <laughs> เพื่อนๆไทยที่นี่น่ารักค่ะ หรือเป็นเพราะว่าเรารู้จักคนน้อยด้วยก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าที่รู้จักก็คือน่ารักทุกคนเลยค่ะ <laughs> วันนี้เพื่อนแฟนได้ยินข่าวไม่ค่อยดี แกเป็นมะเร็งค่ะ ตอนนี้แกอยู่โรงพยาบาล แล้วก็เลยให้แฟนสาไปนอนเล่นกับแก แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็จะไม่อยู่บ้าน ก็เลยต้องเป็นอาทิตย์หน้า ก็น่าสงสาร แกอยู่คนเดียว ลูกก็อยู่อีกประเทศหนึ่ง เมียก็แกเสียเมียไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วอะค่ะ น่าสงสารแกเนาะ แกน่าจะได้ขายบ้านแหละ เพราะว่าไม่มีคนไปอยู่กับแก ถ้าเกิดแกทำคีโมอะไรเงี้ย แกจะได้มีคนดูแล การอยู่คนเดียวก็บางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีเนาะค่ะเนาะ แล้วแกไม่คุยกับใคร แกมีเพื่อนคนเดียวคือแฟนสาเลย แกก็ไม่บอกใคร ขนาดแกเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแกก็บอกแค่แฟนสาคนเดียว แกก็ไม่ได้บอกลูกเต้าแกนะคะ น่าสงสารเนาะ แกก็ถามว่าแกอายุเยอะไหม ก็ 67 ค่ะ 67 ปี ก็ถามว่าเยอะก็เยอะแหละ อยู่คนเดียวด้วย เหงาอยู่เนาะ เดี๋ยวแกออกจากโรงพยาบาลมาแล้วยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวแกให้ฟังนะคะ เผื่อมีเพื่อนอยากรู้เนาะ จะได้เป็นกำลังใจ เผื่อแกจะมี FC แล้วบอกว่า หายเร็วๆนะ เผื่อแกจะมีแรงสู้ต่อเนาะ ตอนนี้ก็คือมีแค่สากับแฟนที่เป็นกำลังใจให้แกอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวสามาอัปเดตให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ